อันนี้เริ่มหรือยัง <coughs> อันนี้เริ่มแล้วเนาะ โอเค สวัสดีครับ อืม พบกับ แอล แอล นะครับ วันนี้ไลฟ์เปรี้ยวยี่สิบสี่แล้วนะครับ เพิ่งเคยลงไลฟ์สดใน YouTube ครั้งแรกนะ ปกติจะอยู่ในทวิตตลอด ก็มาลองดูนะครับว่ามันเป็นไง ตอนนี้เลือกตำแหน่งความต้องการสูง เอาเลนล่างแล้วกัน เลนล่างผมเล่นไม่เก่งสักตัวเลยอะ เอาทิตาน่าแล้วกัน ฟาร์มฟาร์มไปแล้วก็ดันป้อมนะ โอเค นะครับ เดี๋ยวขอปรับเน็ตแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่อืม มันหยุดชั่วคราวได้ไหมนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนอะไรก็น่าจะได้นะโอเค กลับมาหรือยัง กลับมาหรือยัง เน็ตกลับมาหรือยัง ฮัลโหล น่าจะกลับมาแล้วนะ โอเค น่าจะกลับมาแล้ว แต่ว่าในเกมยังไม่กลับนะ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง รอมัน รอมันนึกแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเน็ตผมมันไม่ค่อยจะแจ่มว้าวเท่าไหร่ โอ้ เน็ตน่าเป็นห่วงมาก อินเทอร์เน็ต <laughs> อินเทอร์ อินเทอร์เน็ตดูน่าเป็นห่วงมาก แดงแป๊ดเลย ไม่เขียวเลยอะ stream ใน ในนั้นยังเขียวนะ ในอะไรนะ หรือว่า หรือว่า ความคมชัดเราตั้งค่าเยอะไปเหรอสำหรับ YouTube ไม่เป็นไร ลองดู ลองดู ว่ามันจะได้ไหมนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลย ตอนนี้กำลังมุ่งหน้า อ่า ดีเลย อ่า ไม่น่ารอดนะ แบบนี้ ทรงนี้ ทรงนี้ไม่น่าเล่นได้หรือเปล่า ปิงน่าจะพุ่งปี๊ดหรือเปล่าเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนาะ อืม สตรีมใน YouTube มันดึงเน็ตกว่าเหรอเนี่ย เดี๋ยวขอปรับแต่งแป๊บนึงนะครับ เออ จริงๆเราก็ว่าเราตั้งค่าแล้วนะ แต่ว่า น่าจะเน็ต เน็ตน่าจะแย่มากๆเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย โอเค อู้ น่ากลัว เน็ตหลอนมากเลยอะ ทำไมสตรีม YouTube มันหนัก อาการหนักขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวลองหาวิธีตั้งค่า อืม ดีขึ้นนะ แต่ไม่รู้ว่าในเกมจะ จะปิงขนาดไหน โอเค ระหว่างรอห้อง ระหว่างรอห้องนะครับ มาแล้ว โอ้เจอเซตอีกแล้วคราวที่แล้วผมก็เล่นเจอเซตนะ แต่ว่า ว้าว คนนี้เวลยี่สิบเจ็ด โดนกดสยับเลยนะครับ กำลังฝึกเล่นแจ็คอยู่แบบว่า รู้สึกว่าเล่นยากอยู่เหมือนกัน รู้สึกว่าเล่นยากอยู่เหมือนกัน แต่ก็ โอ้โห ปิงสองร้อย เจ้าจอร์ด อะไรครับเนี่ย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย เล่นไม่ได้นะปิงขนาดนี้จะไปเล่นยังไง เดี๋ยวขอ